สวัสดีครับพี่เป็นน้องทุกคนทุกท่านนะครับเจอกันวันจันทร์ที่ 29 ธันวาคมนะครับอยู่กับผมเหมือนเดิมวันนี้มวยไทยพันธมิตร มวยฮิตวันจันทร์นัดส่งท้ายปีเก่านะครับนัดส่งท้ายปีเก่านะครับนัดสุดท้ายของปีนี้ 2568 เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ในปีหน้านะครับก็ต้องบอกว่าวันนี้ค่ายใหญ่แบรนด์ดังไม่ต้องรีแบรนด์เลยค่ายใหญ่แบรนด์ดังทั้งสิ้นแล้วเกรด A บวกทั้งนั้นเลยนะครับเกรด A บวกทั้งนั้นเลยเปิดหัวของมันคู่แรก เปิดหัวทำทุนก่อนเฟอร์รารี่ใต้เพชรบุรีต่อยกับทางด้านของไฟมังกรช.5 พยัคฆ์ นะเฟอร์รารี่ใต้เพชรบุรีนะครับดาวรุ่งอนาคตดีอนาคตดังแน่นอนของพี่ใต้ของพ่อใต้วันนี้มา2เฟอร์รารี่แล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือเพชรบ่องแก้ว นะ เอาเฟอร์รารี่ก่อนเฟอร์รารี่จะเจอกับไฟมังกรช.5 พยัคฆ์ไฟมังกรเป็นลูกชายของไฟป่าน้องชายของคฤหัสถ์อยู่ที่ช.5 พยัคฆ์แต่ว่าช.5 พยัคฆ์ช่วงหลังๆมันขาลงเว้ย ช่วง หลังๆมันขาลงนะช.5 พยัคฆ์ถามว่าเก่งไหมเก่ง นะถามว่าเก่งแค่ไหนเก่งมากเลย แต่ว่าช.5 พยัคฆ์มันขาลงว่ะเฟอร์รารี่นะ ใต้เพชรบุรีของพ่อใต้แข็งแรงทุกตัวแต่ว่าคู่นี้เปิดหัวมาเนี่ยก็ลุ้นระทึกแหละนะครับแต่ผมยังชอบทางด้านของเฟอร์รารี่ เฟอร์รารี่เป็นมวยในจังหวะเตะเข่าแข็งแรงนะครับจังหวะเตะเข่าแข็งแรงเป็นมวยขวาซ้ายหน้าได้นะและเป็นมวยที่ต่อยแล้วได้ลุ้นตลอดของพ่อใต้เขานะครับของพ่อใต้เขาตัวแรกวันนี้เปิดหัวทำทุนเฟอร์รารี่รถหรูราคาแพงนะครับแล้วก็มาถึงคู่ที่2ปาเกียวกับทางด้านของรันชัย ปาเกียว เขากระดูกดีชุดเดียวกับยอดชุดเดียวกับยอดเพชรเอกยอดเพชรโทนะแต่ว่าปาเกียวจะดังน้อยกว่าพวกนั้นนะปาเกียวค่ายใหญ่แต่ผมบอกให้เลยก็ได้วันนี้ปาเกียวเสือจะไปลองทางด้านของสลันชัยนะครับปาเกียวต้นจัด นะปาเกียวเนี่ย ลูกชายของวันธงชัยสอทับทิมทองสายเลือดดีเหมือนกันนะครับปาเกียวลูกชายของวันธงชัยสอทับทิมทองต้นจัดต้นดีนะครับแต่ปลายเนี่ย ต้องลุ้นสำหรับทางด้านของปาเกียวสายเลือดดีดีเอ็นเอดีนะครับจังหวะฝีมือผิวจัด นะนอกได้ในเดียวอะแต่ว่าปาเกียวมันจะมีอยู่จุดหนึ่งปาเกียวเวลาหลุดเหมือนว่าวอะหลุดแล้วขาดเลยนะครับจะเป็นอย่างนั้นนะครับปาเกียวก็ชุดทารกเงินล้านนะครับ ชุดทารกเงินล้านเหมือนกันเวทเล็กชื่อใหญ่ใส่กับทางด้านของสลันชัยสารฝันกีฬานาทวีหรือว่าโอมวยไทย ดาวรุ่งพิมพ์นิยมอนาคตไกลนะครับจากภาคใต้ นะค่ายเนี่ยไม่ใหญ่แต่เสื้อมันเนี่ยใหญ่มากผมบอกให้เลยนะครับ เสื้อใหญ่มากนะครับสลันชัยปีที่ผ่านมา 2568 ไม่ใช่ผ่านมาปีนี้แหละ 2568 มันได้ต่ออยู่3ครั้งนี่ หาคู่ยากมากหาคู่ยากชกน้อยนะครับชกน้อยนะปีนี้ต่อยแค่3ครั้งเองไฟนี้ไฟที่4ไฟนี้ไฟที่4นะครับคู่นี้ชิงจังหวะระหว่างซ้ายกับขวาขวากับซ้าย วัดกันปลายๆนะครับต้นข้าวปลาเกียวไปก่อนคู่ที่2ของวันนี้นะครับต้นข้าวปลาเกียวไปก่อนนะแล้วเดี๋ยวก็หาจังหวะออกตัวนะครับมาถึงคู่ที่3คู่รองยอดเพชรช.5 พยัคฆ์ช.5 พยัคฆ์อีกตัวหนึ่งของวันนี้ยอดเพชรครบเครื่องหลากหลายเตะเข่าในเหนียวนะครับเตะเข่าในได้เตะเข่าในดีแข็งแรงแข็งแกร่งนะครับต้นได้ปลายก็ต้องลุ้นเหมือนกันนะครับปลายต้องลุ้นเหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้าดูจากฟอร์มหลังเนี่ยเวทเนี้ยน้ำหนักเนี้ยทางด้านของ ยอดเพชร จะเต็มเวทมากกว่าเดอะเล็กรีโวลูชั่นภูเก็ตเดอะเล็กเด็กเก่งจากภาคใต้ลูกศิษย์ของครูหมีไมเคิลสอสกุลพันธ์แล้วก็สกัดเพชร เสือดีนะผมบอกให้เสือดีนะทางด้านของเดอะเล็กเนี่ยจังหวะเตะเข่าในเหนียวแข็งแรงแข็งแกร่งนะครับปอดใหญ่ปลายแรงและเป็นมวยที่ต่อยแล้วได้ลุ้นตลอดเดอะเล็กลุ้นท้ายๆลุ้นปลายๆนะครับ เดอะเล็กลุ้นท้ายๆลุ้นปลายๆนะครับชอบที่ทางด้านของเดอะเล็กแต่ว่าต้องลุ้นปลายนะ ต้องลุ้นปลายนะครับแล้วก็มาถึงคู่เอกไม่ต้องคิดอะไรมากมาแล้วแลมโบ้ตัวใหม่ของวงการมวยเมืองไทยสไนเปอร์ส.สติวัฒน์ เจ้าของผลงานไล่ไพ่นะ22 ไฟ 18 น็อก วันนี้ชิงแชมป์รุ่น 135 ปอนด์ของกลุ่มพลังใหม่ต่อยกับโล่เงินโล่เงินรุ่นพี่เก่าเกมกระดูกดีโล่เงินเนี่ยรุ่นพี่เก่าเกมกระดูกดีนะโล่เงินที่ผ่านมา7ไฟล่าสุดเนี่ยชนะ6เสมอ1ยังไม่แพ้ใครเหมือนกัน นะแต่ว่าจะต้านไหวไหม จะต้านไหวไหมเพราะสีบรรยากาศเนี่ยมันอยู่กับทางด้านของสไนเปอร์ทั้งหมด ยกตัวอย่างเปรียบเทียบให้ฟังให้เห็นภาพชัดเจนหลักหายกับฟานบรรยากาศอยู่กับอยู่ฟาน แบบนั้นเลยและเดี๋ยววันนี้กองเชียร์เข้ามาเยอะในขณะที่ทางด้านของโล่งกันเนี่ยมากันไม่เกิน10 คนนะ 4-5 คนอย่างมากสุด นะบรรยากาศมันจะไปลองทางด้านของสไนเปอร์เดี๋ยวสไนเปอร์กองเชียร์แต่วงมังกรอะไรมาหมดสไนเปอร์นะครับลุ้นนับน็อกอีกทีหนึ่งวันนี้สไนเปอร์ลุ้นนับน็อกอีกทีราคาอะไรก็ลากมาหมดนะครับสไนเปอร์นะครับแล้วก็รอบที่2นะครับชอบเพชรบ่วงแก้วรอบที่2ชอบหัดเทพสอสติวัฒน์2ตัวกดไปนะครับลากมาใส่ย่ามไม่หมดเลยนะครับลากลงตะกร้าลากใส่ย่ามไม่หมดเลยนะครับมีเท่าไหร่ลากมานะครับนี่คือมวยรักมวยชอบนะครับที่นำมารีวิวให้กับพี่น้องทุกคนทุกท่านได้รับทราบวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีครับเดี๋ยวติดตามได้สดนะผมจะแยกย่อยข้อมูลรายละเอียดต่างๆให้ทุกคนทั้งหมดแล้วก็ทุกคู่ด้วยนะครับได้รายละเอียดมาแล้วนะครับโชคดีครับ